พลพรรคนักปรุง plus
สมูทตี้สูตรนี้นะครับต้องบอกว่าความรู้สึกเวลาที่เราได้ดื่มแล้วเนี่ยครับก็ไม่ต่างจากมิลค์เชคเลยครับคือมันจะมีความเย็นความข้นนะครับข้นด้วยอะไรครับพลใช้กล้วยครับใช้กล้วยหอมที่สุกหน่อยนะครับเขาจะมีรสหวานแทบจะไม่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดกล้วยของเราไม่หวานมากแล้วเราต้องการสารเพิ่มความหวานพลก็แนะนำครับจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้หรือวันนี้พลใช้เป็นเมเปิลไซรัปนะครับส่วนของเหลวเนี่ยครับที่จะทำให้มันปั่นไปได้แล้วก็เข้ากันได้ดีนะครับก็เลือกใช้เป็นนมนมทางเลือกได้หมดเลยนะครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัวสมูทตี้ของเราเนี่ยมีความเย็นแล้วก็ข้นขึ้นนั่นก็คือผลไม้แช่แข็งครับวันนี้ผมเลือกเป็นบลูเบอร์รี่แช่แข็งแล้วเราใช้เขาแทนน้ำแข็งนั่นหมายความว่าเราไม่ต้องใส่น้ำแข็งเพิ่มนะครับมันก็ข้นได้รสก็จะไม่เจือจางนะครับแต่สิ่งที่ให้รสชาติของช็อกโกแลตเข้มข้นในวันนี้นะครับทิวลิปโกลด์ตัวนี้ครับทิวลิปโกลด์ตัวนี้มีไขมันอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื้อของเขาละเอียดมากผลิตจากโกโก้สายพันธุ์มาจากแอฟริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับขั้นตอนการผลิตทุกอย่างอยู่ในประเทศฝรั่งเศสครับต้องบอกว่าเนื้อของเขาเนียนมากแล้วรสชาติก็เข้มข้นมากทีเดียวครับเอาละครับส่วนประกอบของผลเรียบร้อยแล้ว ไม่ถึงหนึ่งนาทีเมนูนี้ก็เสร็จเตรียมแก้วเตรียมหลอดเตรียมเครื่องปั่นได้เลยครับ